โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตำนานฮุนกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้เติม costume นะครับก็เติมแค่ตำนานเฉยๆนะครับก็ costume ก็เหมือนที่ผมบอกก็แนะนำไปที่ costume หนึ่งแล้วกันนะครับเป็นป้องกันขโมยเงิน นะครับมาก็อันนี้ไม่ได้เติม costume นะครับก็จะขาด F กาขาดป้องกันขโมยเงินไปนะครับถ้าเจอแบบพวกที่มีขโมยเงินขโมยเงินเนี่ยก็น่าจะตุยเย่นะครับผม อ่ะนะครับก็ก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับใครสนใจอยากจะเข้าครอบครัวผมนะครับทักมาได้เลยนะครับตอนนี้ครอบครัวว่างอยู่นะครับแค่เก็บแจร้อยยี่สิบแจแค่นั้นเอง นะครับใครสนใจอยากจะสมัครนะครับทักผมมาได้เลยนะครับอยากจะเข้าครอบครัวหรือกดสมัครเข้ามาได้นะแล้วก็บอกว่าสมัครเข้ามาแล้วนะครับนี่คะแนนอยู่ที่ตอนนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับนี่นะครับก็กดสมัครเข้ามานะครับหรือทักมาหาผมได้นะครับหรือเดี๋ยวผมให้ทักไปหารองบ้านผมนะครับถ้าใครอยากจะเข้านะครับผมก็ทักกันมาได้เลยนะครับแค่เก็บแจอย่างเดียวร้อยยี่สิบแจนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้านะครับผมอ่ะ เนาะเดี๋ยวไป <coughs> รีวิวกันดีกว่านะครับอ้าวเอ้ยอย่าลืมนะครับใครฝากอยากจะกรอกโค้ดทักมาได้นะครับทุกคน อันนี้นะครับนี่กรอกโค้ดนี่นะห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทนะครับผมก็ได้ของตามด้านล่างนี้ทั้งหมดเลย นะครับก็นี่สองแสนตั๋วแปรรูป สองพัน หินตั๋วแปรรูปแม่นยำ สี่พัน หินนะครับลูกบาศก์ห้าร้อยเพชรถึง หนึ่งพัน เพชรสุ่มนะครับผมก็จะได้ทั้งหมดนี่เลยนะครับก็ห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ของผมไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้ นะครับอ่ะนะครับก็ สำหรับคนที่ปิดหุ่นนะครับคุณจะได้ลูกบาศก์นะครับทุกคนนี่ไหนวะ มันจะมีบอกอยู่ใช่ปะ นี่ปิดเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะทุกคนคุณจะได้ลูกบาศก์แบบสุ่ม ห้าพัน เพชรหรือ ห้าพัน หินผมบอกเลยครับอย่าไปหวังเลย ห้าพัน เพชร เพราะว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะผมไปดูมาแล้วอ่า ห้าพัน เพชรอ่ะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วน ห้าพัน หินอ่ะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ใครที่ได้ ห้าพัน เพชรเป็นคนโชคดี นะครับก็ไม่หวังหวังเยอะนะครับเพราะว่าผมก็เก็บไปนี่ไปแล้วนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับก็จะมารับแล้วกันนะครับก็ จะมารับไอ้นี่แล้วกันนะครับเพื่อมาที่จะเป็นไปเอ่อผมคิดว่าน่าจะได้ ห้าพัน อยู่แล้วแหละนะครับคงน่าจะได้ ห้าพัน หินอยู่แล้วถ้า ห้าพัน เพชรโขยคงคงคงยากอะผมว่า นะครับเราก็จะมารับกันเลยนะครับปึ๊บ อ้าวลูกบาศก์เต็มหรอ ผมก็ใช้เพชรเปิดไปแล้วแล้วกันนะครับทุกคน เพื่อไม่การเป็นเสียเวลาไปกดดูโฆษณาโฆษณาอะไรเนาะเปิดให้ทุกคนดูนะครับนี่ไปเลยนะครับ ห้าพัน ห้าพัน หินอยู่แล้วแหละนะครับผม ปั๊บนั่นไงนะครับเพราะว่ามัน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเออแล้วก็ต้องแต่ก็ได้เพชรเยอะนะโอ้ได้พันห้าเลยเออนะครับผมก็แนะนำว่าเก็บให้ประมาณครบ สองพันเก้าร้อย ก่อนก็ได้ค่อยไปกดรับนะครับโอ้ได้พันห้าร้อยเพชรก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ ห้าพัน หินก็ช่างโอ้ยไม่ได้ ห้าพัน เพชรก็ช่างหัวเถอะแต่ถ้าได้มันก็คุ้มอ่ะ ต้อง ห้าพัน เพชรอ่ะทุกคนคนที่ได้แม่งโคตรดวงดีอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เออ เดี๋ยววันนี้เรามีแสงอะไรวะ วันนี้เรายังไม่ได้แสงใช่ปะ โอ้ยแสงการป้องกัน victory อะนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตำนานฮุนอันนี้ผมอัพ buff ไปแล้วนะแต่ก็อย่าไปช่างหัวมันเถอะอย่าไปสนใจนะครับ buff ก็เป็นแปนนะทุกคน เออ buff ก็เป็นแปนนะครับก็ถือไม่ต้องถือว่านับมันก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะใส่แปนมาเหมือนเดิมก็เหมือนเหมือนไม่ได้อัพ buff อะนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึง skill ของตำนานฮุนกันก่อนดีกว่านะครับก็คือ นะครับ skill หนึ่งนะครับจะเป็นเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองนะครับจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หิมะนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ตัวเองก็จะโดนเอฟเฟกต์หิมะถ้าตัวไหนไม่มีเอฟเฟกต์หิมะนะถ้าโดนเอฟถ้า ก็จะทำให้อีกฝ่ายเล่นยากขึ้นก็จะมาตกเมืองอ่ะตัวเองอ่ะยากขึ้นอะไรประมาณนั้นเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายมาตก เอฟเฟกต์หิมะอีกครั้งใช่ป่ะคุณก็จะโดนไม่สามารถก่อสร้างได้กับโดนขโมยเงินนะครับเวลาอีกฝ่ายสร้างปุ๊บปั๊บตกเมืองตัวเองอ่ะมันก็จะขึ้นเลยเอฟเฟกต์หิมะของเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นเราหรืออีกฝ่ายสร้างอ่ะจะขึ้นก็อันนี้จะช่วยให้อีกฝ่ายเล่นยากมากขึ้นนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของเอฟเฟกต์หิมะนี้ นะครับก็จะอยู่ในระยะห้าช่องหน้าหลังนะครับห้าช่องหน้าหลังนะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญนะครับผมก็จะเป็นป้องกันพวกโคพวก President โคพวกผ้าไพมณีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเรียกนะครับแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับเรานะครับก็ถือว่าเยอะมาก นะครับส่วน skill ที่สองนะครับจะเป็นเมื่อตก landmark ของฉันหรือว่าก่อสร้างจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดโอลิมปิกนะครับแล้วก็ดึงสี่ช่องหน้าหลังนะครับแนวคล้ายๆกับเอลลินอะทุกคนแต่ว่า skill ก็มาเยอะกว่านิดนึงนะครับมีเอฟเฟกต์พื้นที่มีอะไรมานะครับผมเออ แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ landmark นะครับจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะครับแล้วก็มีเมื่อเริ่มต้น turn โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปยังพื้นที่ข้างช่องข้างหน้าแปดช่องนะครับอันนี้ก็ย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะไม่โดนพวกในประเทศหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยววันนี้เรามาจัดเซตกันก่อนดีกว่าครับไม่ต้องนับแปนก็ได้นะถ้าถ้าผมก็จะตัด buff ทิ้งไปนะผมก็จะใส่เป็นแปนอุปกรณ์เขียนแบบ ปลาหมึกอวกาศมาแล้วกันผมว่าถ้าถ้าย้ายในแถวจะดีกว่านะ เออ ถ้าเป็นย้ายในแถวจะดีกว่าแต่อันนี้มันเป็นย้ายกลับเมืองไง นะครับถ้าย้ายในแถวก็คงจะดีนะครับอ่ะ เราก็จะใช้เป็นอันนี้นะครับอืมประมาณเซตเซตก็ประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเซต นะครับอันนี้ก็เสียดายเราอันนี้ไม่ต้องไป buff มันนะถ้าตัดเซตธรรมดาเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับใส่เซตเนี่ย แต่ว่า อันนี้เราก็สมมุติถ้าเราก็เราก็สามารถเอาแปลนออกได้เราก็จะใส่เป็นอะไรเดียผมว่าถ้าใส่ขังขังเข้าไปมันจะตัดจังหวะดิ <laughs> ถ้าขังคุกออกมันจะตัดจังหวะดิถ้าอีกฝ่ายไอ้ ไอ้นี่ขึ้นอ่ะ เออ แต่ว่าก็ ก็ถ้าถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะ ขังคุกเพราะว่าอีกฝ่ายตกลงมาก็โดนขโมยเงินเหมือนกัน อืมก็ก็ใส่ไปก็ได้ปะ นะครับอันนี้ก็เราก็จะ เล่นแบบมีแปนก่อนไหมเล่นแบบมีแปนไปก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยเอาแบบอันนี้เราอัพ buff ไปแล้วก็เหมือนไม่มี buff แล้วกันถือว่ามันไม่มี buff นะครับเออ อ่ะก็เซตประมาณนี้นะทุกคนเออ buff ช่างหัวมันอย่าไปสนใจนะครับก็วันนี้ก็แชมเปี้ยนลีกผมก็เล่นไม่ได้นะก็ยังไม่ถึงเวลาด้วยแต่ว่าผมก็เพิ่งก้าวไปมันก็ยังเล่นไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับก็เพิ่งก้าวเล่นก้าวไปเมื่อวานก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแผนที่ใหม่กันนะครับจากที่ผมไปลองเล่นมานะครับจะก็จะรีวิวแผนที่ใหม่ไปคร่าวๆเลยนะครับนี่แผนที่หัดอสูรนะครับก็คล้ายๆหัดเทพนะทุกคนอันนี้ก็วางหลุมดำวางอะไรไม่ได้ตรงเกาะล้างนะครับเดี๋ยวจะมาบอกข้อดีของพื้นที่นี้กันทุกคนนะครับมาข้อดีก็ถือว่าดีนะผมว่าแผนที่นี้เอออีกฝ่ายไม่สามารถวิ่งผ่านเราได้ตอนเริ่ม turn <laughs> เอ้ยเจอพี่เดทเออเดทก็จะแบบเล่นยากหน่อยนะครับเล่นยากยังไงเพราะว่าเราก็จะยกพื้นที่ไงถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรกทุกคนอันเนี้ยถ้าเรายกพื้นที่นะถึงจะออกมาจากไอ้นี่นะไม่สามารถวิ่งผ่านได้นะครับชนถ้าเรายกไว้อะชน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double
วิ่งผ่านรอบแรกก็ตามชนคุณชนเลยนะครับนี่เป็นข้อดี
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำให้อีกฝ่ายอ่ะไม่สามารถวิ่งผ่านแบบเรามายืนอยู่ลายนี้ใช่ป่ะอีกฝ่ายจะแบบรีบๆมาหาเราอย่างเงี้ยเราเรายกไว้อย่างเงี้ยอีกฝ่ายชนเลยนะเออนะครับถึงจะผ่านมารอบแรกก็ตามเถอะนอกจากจะวาร์ปหนีอ่ะถ้าวิ่งผ่านมาเฉยๆอะชนนะครับอ่าแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ไอ้นี่ด้วยทุกคนนี่นะครับแล้วก็จะ
โปรดเลือกพื้นที่
เขามีไอ้นี่ปะเขามีหมวกปะเขาไม่มีหมวกอ่ะทุกคนโอ้โล่ก็ไม่สร้างใช่ปะอย่างแล้วกันนะผมจะเบิ้ลสองไปนะครับอันเนี้ยถ้ายกอีกฝ่ายนะทุกคนอีกฝ่ายจะเด้งเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าโล่สามารถป้องกันได้ไหมแต่หมวกไม่สามารถป้องกันได้อยู่แล้วแต่ต้องคุณต้องมีพื้นที่พื้นที่ในนี้นะเออคุณต้องมีพื้นที่ภายในแถวนั้นนะน่าจะน่าจะประมาณนั้นอ่ะต้องต้องมีพื้นที่ในลายเนี้ยแล้วอีกฝ่ายถึงจะเด้งเออเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเด้งให้ดูทุกคนนี่
โปรดเลือกพื้นที่ ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไปเด้งให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปยกให้ดูนะครับนี่เบอร์สิบสองไปก่อน
Double สิบสอง
มาแล้วผมก็จะไปยกนะครับนี่นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกพื้นที่นะครับก็ยกได้หมดทั้งแมปอะเราก็จะยกไปปุ๊บ
ตาฉันแล้ว
อ้าวไม่เด้งเหรอเอ้ยทำไมตอนนั้นมันเด้งวะอะไรวะทำไมไม่เด้งอ่ะใส่เจียเสียใจจังวะโอ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่เด้งอ่ะตอนแรกมันก็เด้งอยู่
สี่
หรือว่ารอบแรกมันไม่เด้งวะต้องผ่านไป turn สองก่อนอย่างนี้ใช่ปะอาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช้การ์ดป้องกันไหม
นะครับแต่มันเด้งนะเว้ย
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
หนีก่อนแล้วกันไอ้ว่าอ้าวไอ้ชิบหายเอ้ยจังไรจริงๆเลยวิ่งมาชน <laughs> ลืมไปว่ามันชนได้โอ้โอ้ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็จะยกอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ อ้าวไป เหมือนจะแบบครั้งแรกปะครั้งแรกไม่ได้ปะ หรือไม่มีพื้นที่ในแถวมันก็เด้งไปเมืองแพงได้นะเนี่ย เออผมผมไม่มั่นใจว่ะ
ไม่นะ
อาจจะรอบแรกอะยกไม่ได้ แล้วก็ถ้ายกได้เนี่ยไปพื้นที่ไหนก็ได้มั้งประมาณนั้นอะ
มาแล้วเชียว
เออ ไม่ต้องหัวเราะหรอกผมแค่ลอง skill เฉยๆพี่ จริงๆถ้าผมจะฆ่าพี่ผมฆ่าได้แล้ว เออ เอาใหม่เอาใหม่ หรือผมก็ยังไม่ไม่ชำนาญแผนที่นี้เท่าไหร่แต่ยกมันไปได้อะแต่น่าจะยกได้แค่ได้ turn สองอะ เออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องยกภายในแถวต้องมีเมืองแต่ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องมีเมืองในแถวมั้งยกน่าจะได้เลยไม่จำเป็นต้องมีเมืองในแถวมันก็จะเด้งไปเมืองแพงของเรา เออแต่ต้องยก turn สองน่าจะประมาณนั้นอะทุกคน <laughs> เฮ้ยได้เล่นเป็นคนแรกดี
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกของลูกเต๋าเลย
ผมก็จะไปยกไว้ที่ลายแรกครับ เพื่อผมที่จะได้เล่นง่ายๆ
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล Double สอง
อืมเขาเล่นเซตไอ้นี่นะ แต่ไม่เป็นไรเรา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 เซตบัตรเชิญนะครับ
โปรดเลือกสร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
แล้วผมก็จะมายกไว้ทุกคน เอ้ยผมยังไม่ได้พูด skill ของมันเลยนี่หว่าแม่งอธิบายอธิบายแต่นี่
ตาฉันแล้ว สาม
อธิบายแต่เออช่างหัวมันเถอะเมื่อกี้เรายังไม่ได้โจมตีไง นะครับเนี่ยเห็นบ้างมันก็จะขึ้นพื้นที่เนี้ยผมก็จะยกไว้ครับทุกคนเออ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกไว้เลยหัดเทพ นะครับ แต่น่าจะยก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 ในลายไหนก็ได้ละมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนนะนะโดนนะนะเนี่ยไอ้ป่า
พิธีมอบรางวัล
ของเราหรือว่าของฝ่ายตรงข้ามวะอ๋อของฝ่ายตรงข้ามเป็นสีแดง เฮ้ยโดนของเราอะน่ะ อ๋อมีป้องกันมีป้องกันโอ้
สร้างแลนด์มาร์ค
เขารีบโดดมาหาผมเลยเว้ย อีจี้รถโดดความสามารถอะไรวะ
Double สิบสอง
อ๋อบัตรเชิญ เดี๋ยวผมจะลองยกดูดีกว่าปะ ถ้าเขาเขาเขาไอ้โจมตีผมไม่โดนนะ
พื้นที่พิเศษ
โอ้ยไม่มีป้องกันก็
ใช้การป้องกันไหม
เฮ้ยเราไม่มีป้องกันไง เออ เราไม่มีป้องกันขโมยเงินอะ
พิธีมอบรางวัล
ก็คงต้องรอออฟอะทุกคนคงไม่เติมหรอก แต่ผมว่านะ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ผมก็จะย้ายมาตรงนี้เลยแล้วกันทุกคนไหนผมลองยกดูดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกเลยลอยปะ ปังเอ้ยแดงเว้ย
เจ๋งอะ
เออต้องรอ turn สองยกในลายไหนก็ได้ อุ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งรอบแรกอย่างเงี้ยรอบสองก็มีโอกาสตายอย่างนี้ไม่ต้องไปหาดูดแล้วยกอย่างเดียว เออ แผนที่นี้
สิบ
ไม่ต้องไปฆ่ากันละ ยกอย่างเดียว
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกยกยกอีกดิ ปัง <laughs> โอ้พาพอมา turn สองไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องไปใช้ skill อะไรเลย อาศัยยกเลย เออ พอมา turn สองไม่ต้องทำอะไรยกอย่างเดียว โอ้ยกลายไหนก็ได้ มันโกงว่ะแผนที่นี้ เออ เอาเดี๋ยวเรามารีวิวแผนที่ เดี๋ยวเรามารอบหน้ารีวิวตัวละครบ้าง รีวิวตัวละครบ้าง เออ โอ้ยโกงว่ะ พอมา turn สองอ่ะ ถ้ารอดมาได้ โอ้ตายดิ ถ้าพกขังฟองมาด้วยแผนที่นี้ โอ้โอกาสรอดยากว่ะ ถ้าแบบว่าอีฝ่ายอ่ะสามารถรอดใน turn นึงอ่ะ อะไรก็กันไม่ได้ เออ แจ๋วอ่ะ เอามาพูดถึง skill ของตัวน้องบ้างดีกว่า <laughs> แต่ผมว่า มันก็ยังไม่ว้าว มันก็ต้อง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้แค่
ถ้ามีป้องมันก็ มันก็ไม่เหมือนโคผมว่าโคก็ยังโกงอยู่นะ
พอเล่นเลย
ถ้าพูดในความลึกว่าความโกงความโหดอ่ะ ตัวนี้มันก็คล้ายๆกับเอลลินอ่ะทุกคน แต่ก็เราก็ต้องพึ่งอาศัยดูด พึ่งอาศัยเชิญ พึ่งอาศัยการขโมยเงิน อะไรประมาณนี้
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
เนาะ ก็ต้องพึ่งเหมือนกันก็เนี่ยก็ต้องอาศัยเนี่ยก็ก็จะไม่จะไม่เร็วเหมือนโค โคเนี่ยรอบรอบเดียวคือคือคือตายเลยก็โคก็ยังโกงเหมือนเดิมนะ
สอง
ผมว่าถ้าจะไม่ทำก็ไม่ทำได้นะ อืม แล้วแต่เราอ่ะ
โปรดเลือกพื้นที่
เราก็ดู skill แล้วไปตัดสินใจเอาถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดแหละ แต่มันไม่โกงเหมือนโค <laughs> โคคือมันโกงเล่นกับจี้ผีเสื้อตอนนี้มันยังโกงที่สุดอยู่
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยผมทอยเบิ้ลมากี่ครั้งแล้วอ่ะ
ห้า
ผมมีการวิกอยู่นะ
พื้นที่พิเศษ
รอบรอบผ่านรอบแรกก็คงไม่ต้องรีวิวการ์ดตัวละครแล้วมั้งเนี่ยนะครับ เราก็ยกไว้เพราะว่าอีฝ่ายทอยผ่านไม่ได้นะครับ รอบแรกก็แผนที่นี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ตายไวนะ ชอบอ่ะ
สอง
<laughs> skill ตัวละครไม่ต้อง พอ turn สองมายกใส่กันอย่างเดียว เออ อ่า โดนโดนนั่นน่ะโดนโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ อืม นะครับ อันนี้ก็โล่พวกโล่อะไรก็สามารถป้องกันได้นะ อันนี้อีกฝ่ายก็ยังไม่ติดไอ้นี่นะ ยังไม่ติดอ่า
สุดยอด
ยังไม่ติด ไอเอฟเฟกต์หิมะเราไอที่
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่สร้างอ่ะเอ้ยแต่ว่าผมก็ใส่บัตรเชิญเข้ามาด้วยนะ มันก็ช่วยได้หลายทางนะ ผมยังผมให้ดูเซตยังวะ เฮ้ยทุกคน มัวแต่พูดกับแผนที่ใหม่ เออเซตก็ประมาณนี้นะทุกคน ผมก็ให้ดูไปแล้วหรอมั้ง เนาะ ไป ไปกันต่อครับ แผนที่นี้มันดีว่ะ <laughs> รอด turn แรกมาได้แม่งโอ้โหรอด turn ที่สองก็ยกใส่กันตายเลยโอ้ ขอแค่มีขังฟองอ่ะ โกงว่ะตัวไหนก็โกงได้อ่ะแผนที่เนี้ยขอขอแค่รอดอ่ะ โอ้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอแค่รอด turn สองอ่ะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
<laughs> พอรอด turn สองไปได้โอ้โหยกอาจจะเป็นแนวใส่แบบเซตกันตายปะกันตายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็พกขังฟองไปสักอันนึงสร้างแผนที่ไว้สักอันนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เจ๋วอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
อ่ะนะครับก็จะ
ทีมมอบรางวัล
ไอแปดช่องมาข้างหน้าก็ไม่ติดในประเทศนะ ก็ถือว่าแปดช่องก็เยอะอยู่ เปอร์เซ็นต์อ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
แปด
ใช่ไหมแปดสิบป่ะ เออเริ่มไฟฟ้าแปดสิบนะครับอ่ะผมก็จะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกป่ะยกไหมไม่ต้องยกหรอกมั้งหรือว่าจะยกเลยวะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปก่อน
Double สอง
เนี่ยเดี๋ยวถ้าอีกฝ่ายสร้างมันก็จะโดนเหมือนกันนะเดี๋ยวทุกคนรอดูนะ
โปรดเลือกพื้นที่
ไม่ใช่แค่เราสร้างนะอีกฝ่ายมาสร้างเมืองเนี่ยโดนเหมือนกันนะเพราะทำให้อีกฝ่ายเล่นยากนะผมว่าก็ตัวเนี้ย
ตาฉันแล้ว
นะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแต่ช่วงนี้ก็ยังยกให้โคโกงอยู่เหมือนเดิมมันแหละ นะครับ อืม ไม่มี warp โดนนะ
Double สี่
ถ้าไม่ยกคืนโดนนะ
พื้นที่พิเศษ
<laughs> มันสามารถยกได้หลายพื้นที่ด้วยนะ เอ้าเอาไม่ยกเฉยเลย อ่ะเห็นปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อีกเวลาอีกฝ่ายสร้างเห็นปะมันตกเมืองตกพื้นที่ตัวเองอ่ะก็โดนเหมือนกันนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงถ้าลงพื้นที่ตัวเองโดนนะ วิ่งผ่านก็ไม่ได้นะ รอบแรกอะ โดนครับนี่โดนขโมย marble ไปนะครับแล้วก็โดนการสร้างด้วย นะครับไม่สามารถสร้างเมืองได้
Double สอง
ไปพี่ไปเกาะล้างไป
หยุดพักก่อนนะ
สำหรับจี้ตัวละครมันอย่าไปเติมนะทุกคนไม่ดีเลย
ตาฉันแล้ว
เห็นปะก็สร้างไม่ได้นะผมไปยกดีกว่าวะ <laughs> เอา skill ตัวละครบ้างดีกว่าไป เอออย่าเพิ่งไปยกเขาเลยนะครับก็จะนี่ปราบเห็นปะก็จะโดนนะครับเราก็จะ
สร้างแลนด์มาร์คโปรดเลือกพื้นที่
ดูดไปนี่แหละผมว่าถ้าถ้ามีย้ายในแถวมันจะว้าวกว่าเพราะว่าเราต้องมา
ทีมมอบรางวัล
combo อย่างงี้ไง อ่าก็จะโดนนะถ้าดูดอีกฝ่ายเข้ามาก็โดนขโมย marble นะครับโดนการสร้างนะครับเราใส่บัตรเชิญอีกก็จะโดนเอฟเฟกต์อันตรายไปอีก
ยอด ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะครับ โอ้ยอาจจะแนวใส่อาจจะเล่นแผนที่นี้อาจจะแนวใส่แบบกันตายมาเยอะก็ได้นะ <laughs> เออ แต่ถ้าแบบเจอโคผีเสื้อมันกันไม่ได้ดิอีโคผีเสื้อถ้าอัญเชิญใส่ผีเสื้อมัน กันตายกันเอาไม่อยู่อะ เจอพี่ฮุนอีกแล้วนะครับเจอ costume นะครับเขาเติมคอร์สไหน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เติมคอร์สป้องกันขโมย marble นะครับเซตก็เหมือนเราเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไป re-op ไอ้นี่นะ นี่เราก็ยังไม่ได้ไป
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
re-op ที่สองนะ ก็ผมว่าถามว่ามี อีโวมาด้วยดีไหมก็ถือว่าดีนะ เราจะได้แบบเลือกในหลายๆออฟอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
จะไม่ต้องทำหลายๆจี้ก็ถือว่าดี นะครับ
พิธีมอบรางวัล
อืม เลือกออฟได้หลายๆออฟบางทีแบบเราไปเล่นเซตนี้ออฟซ้ำกันว่ะอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ในตอนนี้นะ ต้องต้องเปลี่ยนก่อนเข้าเริ่มเกมนะทุกคน
สิบสอง
เออ
เสี่ยงดวง
บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันเปลี่ยนได้สองอันใช่ไหม ใช้ได้สองอันเลยในในเวลากดเข้ามาก็ต้องเลือกเอา
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับ แต่ถือว่าก็ดีแหละนะครับมี
เปิดพิธีมอบรางวัล
อีโวมาให้มันก็ จะได้เซตไอ้นี่ โอ้ยผมปล่อยให้เขาเลือดรอดมา turn สองเขาเขาไปยกผมผมตายเลยนะ <laughs> ผมต้องรีบฆ่าเขาให้ได้ใน turn แรกนะเว้ย ถ้าผมปล่อย turn สองปุ๊บ
รางวัล
เราเราเสร็จแน่ เออ ถ้าเขารู้นะ แต่ว่าผมเล่นไปนานๆคนก็จะรู้แหละ ใหม่ๆมันอาจจะยังไม่รู้กันไง เนี่ยพอรีวิวไปเสร็จนะรู้เลย นะครับเขาก็ไม่ได้ยกอะไรไว้นะ เราก็จะทอยผ่านไปได้อะไรปกตินะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็จะย้ายแปดช่องครับ ไปพี่
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
อ่า
เปิดพิธีมอบรางวัล
โปรดเลือกพื้นที่นะครับ เบิ้ลสองไปแล้วกันนะครับ
Double
อันนี้เป็นของเรานะ ชึบ อือ
ตาฉันแล้ว
โอ้ห้าช่อง อ๋อ ถึง ถึงอีกฝ่ายอยู่นั่นน่ะ เบิ้ลสองกลับหลังแล้วกันนะครับ
Double สอง
เออ โดน โดน โดนดิ โดน อืม อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
โปรดเลือกพื้นที่มาร์ค
เราก็จะ ดูดเขาเข้ามาครับ
รางวัล
อืม แต่ว่าถ้าเจอตัวเดียวกันเรา มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของพื้นที่ของเราออกแทนนะเนาะ ทอยสามไปครับ
ห้า
โอ้ย ผมต้องรีบฆ่าเขานะ ผมโดนยกผมตายแน่เลย
ตกพื้นที่พิเศษ
อ้า โอ้ย โดน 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 โดนแล้ว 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 ถ้าบัตรเชิญ บัตรเชิญออกปะ บัตรเชิญออกอย่างงี้ก็ตาย
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดมาก่อนรอบแรกไง เออ ดูดมาก่อน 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 บัตรเชิญออกไหมลูก ออกอยู่ใช่ปะ ไม่ออก ไอ้บ้าแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ห้าช่องถึงเราปะ ถึงเด้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าถึงเราเนี่ย
ทีมอบรางวัล
อ๋อ ไม่ถึงเว้ย เฮ้ยถ้าเขาไปยกผมผมจบจบเกมเลยนะ <laughs> แต่อย่างนี้ก็จบเกมเหมือนกันแหละโดนขโมยมามันไม่มีป้องกันน่ะ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
โอ้เมื่อกี้ก็โอ้ยบัตรเชิญก็ไม่ออกให้หน่อย
เปิดพิธีมอบรางวัล
อ่าไม่น่าจะรอด เออ คงคงไม่กู้สู้อะยังไงก็ตายอะนะทุกคน
ไม่นะ
โดนตกพื้นที่เขาไปอีกนะครับก็ประมาณนี้นะ
เลยอ่ะ โหยเกือบชนะแล้วเชียว
สำหรับพี่ ไอ้นี่นะครับ พี่อะไรลืมชื่อไปแล้วเนี่ย พี่ฮุนพี่ฮุนโอ้ จะรั่วนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ผมว่าก็ทั่วไปมั้งก็โหดอยู่นะครับก็โอเคโหดกว่าเอลลินขึ้นมา นิดนึงเยอะอยู่นะครับก็สไตล์คล้ายๆกับแนวเอลลินอะนะครับทุกคนอืมเพราะว่าก็มีวิ่งข้างหน้าแปดช่องเหมือนกันสไตล์เดียวกันเลยสไตล์เอลลินนะครับแต่ความโกงทุกวันนี้ผมก็ยังยกให้โคเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับทุกวันนี้ก็โคก็ยัง ยังใครที่แบบไม่จำเป็นไม่ไม่ต้องหาก็ได้แล้วแต่เราอ่ะเออผมว่า แต่ถ้าเราชอบในความสามารถชอบ skill มันอ่ะ เราหาไว้ก็ได้นะครับอืมแต่ถ้าพูดถึงว่าเอ้ยผมมีโคผมยังเล่นโคได้ไหมก็ก็ยังเล่นได้ยาวๆอยู่ นะครับก็ยังเล่นได้ยาวๆอยู่ ก็อาจจะต้องอ่ะโคเพราะว่าโคมันก็เป็นถามว่าเป็นตัวที่เล่นได้ง่ายไหมก็เล่นง่ายก็ไม่ได้แก้ทางอะไรฮุนเท่าไหร่นะ เออฮุนก็ไม่ได้แก้ทางโคเท่าไหร่แค่อาจจะมีแบบว่าฮุนอาจจะมีป้องกันการอัญเชิญนะเพราะว่าโคมันก็เรียกไปสองพื้นที่แล้วสมมุติว่าพื้นที่นี้มันติดอ่าหิมะโคมันก็สามารถไปอีกพื้นที่นึงได้อะ เพราะว่ามันเรียกอีกาแล้วสร้างแลนด์ได้เลยอ่ะมันก็คงไม่ลำบากนะครับเพราะถึงจะเจอพื้นที่หิมะของฮุนเข้าไปก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้นะบางคนอาจจะแบบถามว่าบางคนอาจจะถามไงว่าเออพี่แล้วผมมีตำนานโคอย่างเงี้ยผมยังเอาผมต้องควรที่จะหาไหมบางคนอาจจะแบบผมควรจะหาไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ผมว่าก็ยังยกให้ President โคพวกตำนานโคก็ยังเป็นการที่โกงที่สุดอยู่ในตอนนี้ นะครับพวกฮุนอย่างเงี้ยก็ต้องอาศัยพึ่งว่าดูดให้มันเข้าต้องอาศัยพึ่งอะไรหลายๆอย่างประมาณนั้นน่ะทุกคน เออถ้าอีกฝ่ายมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็เหมือนที่ผมบอกก็ เอ้ยมีขโมยเงินมีป้องกันขโมยเงินก็จะโจมตีเข้ายากหน่อยก็ต้องรอหมวกหมดเหมือนเดิมนะครับประมาณนั้นเนาะทุกคนก็ดูแล้วก็เอาไปตัดสินใจกันแล้วกันว่าเราจะหาไหมหรือไม่หานะครับถ้าเราชอบ skill มันเราก็จัดนะครับประมาณนั้นนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับฝากครอบครัวผมไว้ด้วยนะครับใครสนใจอยากจะเข้าครอบครัวทักผมมาได้เลยนะครับผมเนาะ เออก็ว่างอยู่นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจอยากจะขอโค้ดก็ทักมาได้นะครับห้าสิบโค้ดห้าสิบบาทเดี๋ยวทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปไปมันจะได้แจ้งเตือนนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ